โอ้โห คือแบบ โอ้โหแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นห้อง อย่างแบบเหนื่อยมาก สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม คือแบบ มาไลฟ์แบบว่าไม่ได้บอกกำหนดการเลย สวัสดีจ้าสวัสดีครับ กินข้าวกันยังครับผมเที่ยงแล้ว
มันจะรีไฟยัง อันนี้ของอะไร
ฮะ
อันนี้คืองานนะ
ของไปไลฟ์เสร็จ
ยังใช่ไหม
ไป
ไปแล้ว
ไม่เลย ไม่บอกกำหนดการเขา สวัสดีน้องโฟกัสสวัสดีครับมาซื้อน้ำ ทำอย่างนั้นทุกคน มา
ไหนข้างไหน
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับพี่แบงค์สวัสดีครับ กินข้าวแล้วครับโอเคครับผมก็เพิ่งกินเสร็จกำลังมาซื้อน้ำครับ
40
น้ำเปล่าคนหนึ่ง นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมกินข้าวกันหรือยังดีน้องสวัสดีครับ
อะไร ข้าวหมูยังอยู่
เท่าไหร่เนี่ย
เหงามือ แล้วคนจนไม่รู้คนจนไม่รู้ สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่นะฮะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีน้องโฟกัสพี่เถิดนะครับพี่เถิดเหมือนกันครับผม
มึงเสือกฟังอยู่เหรอ
ไม่ อ่านเม้นไง
เผื่อเขาพูดกลับมามึงอาจจะไม่ได้ยินเสียงไง
รอดอรอรักแน่เมนแล้วรอดอรอรักครับ
รอไม่ใช่รอครับรอกด
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แบบว่าไม่ได้นัดหมายอะไรเลยมาอยู่ๆก็มาอะไร
นัดครับเขานัดตั้งแต่เช้าแล้วเขานัดทุกสัปดาห์เลยนะวันเสาร์เนี่ย
ไม่นัด ไม่นัด ไม่ถึง สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ กูต้องไปนั่งที่กูไหมเนี่ยหรือว่า
นั่งมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาครับ
เออ กูร้อน สวัสดีนะครับทุกคน
ร้อนครับทุกคน
ร้อนมาก
พัดลมเย็นปะ โอ้ยมันก็เย็นได้แค่นี้มันก็มีพัดลมที่นี่อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห แค่นี้แหละ ก็ไม่เคย นั่งดีก็ต่าง
ตอนนี้มีใครอยู่งาน meeting บ้างไหมครับผม
โอ้ยกูไม่โดนพัดลมอีกแกห่วย
มีใครอยู่งาน meeting บ้างไหมเอ่ย
เว้ยเอาคำกูสะบัดคำหยาบเขาก็ได้ยินนะดิ
ใช่ไงมันก็อยากพูดคำหยาบดิ
ขอโทษครับขอโทษนะครับทุกคน ไม่รอ meeting ทีเดียวหรอกเขาก็รู้หมดมีเพื่อนหยาบคาย
ก็ปกติไอ้เนี่ย
หน้าต่างได้เป็นหวัดอ่ะ ได้เป็นหวัดอ่ะ ละอองฝนนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไอ้เรื่องแต่มันเย็นนะเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวกูได้ผลให้เอาปะ
มีใครอยู่งาน meeting ไหมครับ นะฮะ เขาก็หล่อเกิน
เนี่ยเพื่อนเราเป็นคนโกหกแต่เมื่อไหร่หัดโกหกแต่เมื่อไหร่
นี่ไง โดยครับน้องโฟกัสได้รับ
เป็น
คุกกี้ยังได้รับแล้วเรียบร้อยครับผมว่าจะไอรีวิวลงให้อยู่นะครับ
มีใส่
ที่พี่ส้มเขาส่งมาใช่ไหมครับ 3 รสมีชาเขียวมี
จัก นะ เข้าดิ
white chocolate แล้วก็ช็อกโกแลตต้องขอบคุณมากนะคะพี่กุ๊กไก่ที่ส่งช็อกโกแลตมา
เบียร์ปั้นเลย ฮะ เอามาแบงมาปะ
อร่อยมากเลยครับเอามา
นี่เราแบงเยอะ
สวัสดีโฟกัสสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม
ได้สวัสดีมึงว่าระหว่างหน้าต่าง
เพื่อนหล่อขวานี้เพื่อนหล่อขวาซะแล้ว
ตรงเนี้ย
ทำอะไรที่ไหนเอ่ยตอนนี้มาเรียนรด.ครับผมที่ศูนย์ฝึกวิภาวดีครับผม
อันไหนดีกว่ากัน วิชาต่อไปวิชาอะไรครับ
วิชาต่อไปวิชา ศาสนา
ไอ้เหี้ยนั่งตรงนี้ไม่โดนพัดลมเลยไม่ตั้งใจเรียนเลยครับ
อะไรอย่าง เหรอ น้าแฝดติดตามหนูตั้งแต่ไม่หมดนี่แล้วลูกขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม
เข้าเกมติดเฉยเลย
ไม่โดนเลยเฮียไม่มี
แม่สำรองอยู่นี่
ควายไข่น้องไข่ใหญ่ครับตัวที
เอาไป
ครับพี่ ตัวไม่ใหญ่แต่ไข่ใหญ่มากเราไม่ใช้ เดี๋ยวกูตะโกนหายเข้าเกมสีสัตว์ว่างรอสิอีเหี้ย อุ้ยดูไว้หน้าผมอยากอะไรอยู่ไหม ขอโทษ
ไหลอยู่ไหลอยู่
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ FC เดี๋ยวเขามาบอก
มีใครอยู่งาน meeting บ้างไหมครับเนี่ย
นี่ผม
พี่เมย์สวัสดีครับ
อยู่งาน meeting ครับ
เหรอมึงอยู่ขอนแก่นเลยนะ
ผมดูไลฟ์สดพี่เขาอยู่
อ๋อ
ผม FC พี่เขามานาน เขาอยู่ใครอยู่เขา
จริง
จะขออะไรเป็นพี่โฟกัส
ทานเยอะๆนะน้องผอมไปเพราะผมทานเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่อ้วนสักทีสวัสดีครับโฟกัสสวัสดีครับ
อ้วนได้ไง
เนาะไม่อ้วนเลยสวัสดีครับสวัสดี
ซื้อมาเพื่อแย่งเด็ก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับผม สวัสดีลูกโฟกัสสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
มีใครอยู่งาน meeting บ้างไหมครับเนี่ยตอนเนี้ย
ของครับ
ครับสวัสดีครับสู้อย่างเงี้ย สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม
เอาดิ มันก็โกรธสิ ขี้เกียจอะไรกันนักกันหนาเล่า ไอ้บ้าเอ้ย อย่าขายเลยครับ
<laughs> ไม่พอได้อยู่นะ
พอได้
พอได้ไอ้บ้าเอ้ยได้อยู่
ลำเอียงมึงลำเอียง แต่ถ้าไอ้เหี้ยไม่ได้ คุณวรนุช ไอ้วรนุช
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไอ้ไม่ได้ต้องอ้าย
ต้องยื่นมือให้เป็นภาษาเหนือ
อ้ายวรนุช
ฝนตกไหมลูกโอ้ตกหนักมากเลยครับ
เหี้ยตกแค่นี้
หนักไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าพูดคำหยาบ
ฟ้าร้องเลยเนี่ยน้าหนุ่มสวัสดีครับถึงงานแล้วโอเคเป็นไงบ้างครับผมแม่มากันครบหรือยังทานข้าวเที่ยงหรือยังครับทานแล้วครับผมทานแล้ว
ไม่ได้ ผู้ประกาศข่าวตอนเช้า
ทานไปอย่างไวมาก ขนาดนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม
พี่โฟกัสไปฝึกอ่านข่าวมาจากไหนครับ
ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
พยากรณ์อากาศ
เฮ้ยเราทำพยากรณ์อากาศไหม สวัสดีหลานละสวัสดีครับ ฝนตกไหมลูกก็ตกหนักมากเลยครับเนี่ยตอนนี้กี่องศาไม่รู้
ต้องอพยพ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะ
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีโฟกัส
เดี๋ยวเขาหารอชื่อที่เป็นอะไรบ้า
แม่สู่ขอนแก่นครับสวัสดีครับแม่สู่ครับ สวัสดีจ้าลูกสวัสดีครับสวัสดีแม่ดาด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
แม่ย่ายังไม่ถึงแม่บานเย็นด้วยอ๋อ
มอไซค์ขับประมาณนี้
โอเคติดรถติดหรือเปล่า หรือว่าฝนตกไหมขอนแก่นอ่ะ กินข้าวแล้วครับผมกินข้าวแล้วนะตอนเนี้ย กินข้าวเสร็จแล้ว มาขึ้นห้องพอดีเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงได้เรียนละ อะไรของมึงเนี่ย หาดใหญ่ไม่ตกโอเคครับผม
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
น่ารักที่สุด รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
อะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สวัสดีครับมาถึงแล้วโอเคครับผมงานเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศดีไหมฝนตกหรือเปล่าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมทานยา
โฆษณาพี่มาเนี่ย
ให้ครบ8 ชั่วโมงดื่มน้ำให้ครบ8 แก้ว
ทานยาครบ8 ชั่วโมงแล้วมึงกินยาที่ไหนเนี่ย
ทานยาให้ครบ8 ชั่วโมงนอนให้ครบ8 แก้วนะครับ ตอนบ่ายมีเรียนไหมลูกมีครับผมน่ารักมากครับขอบคุณครับสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้านะครับ
น้อง รถเล็กเนี่ยสามารถสัญจรได้
คิดถึงโฟกัสมาก <laughs> ครับผมคิดถึงเหมือนกันครับผมเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วอู้แล้วครับน่าไปเที่ยวจังนะจะไปเที่ยวภาคเหนือบ้างอ่ะไม่ได้ไปนานพิจิตรตกจ้าโอ้ตกหนักไหมครับผม
กูขำไม่หายเลย
คิดถึงลูกนะแม่ สุลพบุรีโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้องโฟกัสสวัสดีครับตลกนะลูกใช่ครับตลกพออยู่กับเพื่อนๆก็ ยิ่งตลกไปใหญ่ไต้หวันตอนนี้เริ่มหนาวแล้วอู้ไต้หวันแล้วครับผมถ้าเหนือหวันแล้วครับจะเป็นไง
เฮ้ย น้ำหรอ
อะไรมึงเนี่ยมา
ใช่ครับ
ไต้หวันเหนือหวัน
เราเจอคู่ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
มึงมาไงอ่ะมาฉีกอ่ะ เล่นมุกฉีกอ่ะไม่ผ่าน
แล้วเขาไม่เข้าใจไม่มีใครเข้าใจ
ทำไมเรียนรอดอมีคู่ไม่ได้
คิดถึงรอยยิ้มจังเลยโอ้ย
ถ้าชอบ ใช่ไหมตัวเอง
ใช่ตัวเองฮะ ที่อะไรเนี่ย
เขารู้ความลับเราอย่าพูดอย่างนี้สิ
อ๋อไอ้สัส
อย่าพูดคำหยาบสิ
อ๋อ
เขารู้หรอกว่าเราเป็นอะไรกัน
เสื้อสวยมากโอ้สวยแต่ร้อนนะครับเนี่ย
ก็คือสวยมากนะแต่ถ้าครบ10 วันก็จะไม่ใส่แล้ว
สงสัยฝนตกทุกที่ใช่ครับผมตกในใจด้วยเนี่ย
รอขอบคุณใจอีก5 วัน ตอนแรกพออยู่จะอันพอแล้วตอนนี้
ไปถึงอันฟอร์มัน
อันพอมึงอ่ะ
อ้าวกูผิดอะไรเนี่ย
มุกอะไรเนี่ย
อันฟอร์ฉันทำไมจ๊ะ
ใส่เสื้อแล้วสวยมากถูกใจมากขอบคุณมากครับผม
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เหนือหวันก็ยิ่งหนาวสิครับเออก็จริงที่ไต้หวันตอนนี้เริ่มหนาวแล้วลูกโอ้ผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศบ้างจัง
เหี้ย
อยากไปเที่ยว
มึงเข้าอะไร
เหนือหวันก็จะว้าวุ่นเลยสิ
ไปไงรีบยิงกันหน่อย
น้องติดเรียนเหรอถึงไม่ได้ไปงาน meeting หรือติดงาน
ทำอะไร
ติดสัญญาทางคือติดสัญญาทางค่ายครับผมก็เลยไปไม่ได้ครับผม
บอกไปครับตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่นู่นแล้ว
ตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่โน่นครับ
เดี๋ยวเขาหาพวกเขาเตรียมกันหรอก
ใช่ ใกล้ปิดเทอมแล้วยังครับปิดเทอมธันวานู่นนะครับ
เพิ่ง midterm
อีกนาน ปิดเทอมบอแมน midterm
เพิ่ง midterm ของเราเพิ่งสอบ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
midterm เสร็จ
โอ้ยคนดูจะ100 คนแล้ว
final เราเกือบปีหน้าแล้วนะ
เหรอเออว่ะ ก็ปิดเทอม
เรียนปีนี้สอบปีหน้าไอ้เหี้ย
อ๋อปิดเทอมหนึ่ง ก็ธันวา
ใช่ยังไม่ปิดไงมันว่าเผื่อยังไม่ปิดเลยว่าเราทำโปรไงเราไม่ปิดกับคนอื่นเขา
แต่ใกล้ปิดแล้วไง ผมว่าจริง
เราปิดแต่ไม่ได้ปิดนะพีเอ็มรู้ก็ได้
ใช่เหรอ
เออเอาไม่มีใครรู้เลยไงเนี่ย
มันปิดเทอมตอนไหน
ฮะ
ปิดเทอมอะไร
ปิดเทอมเราไม่มีปิดเทอมเราเรียน PA อะมีปิดเทอมแต่ว่าเราไม่ได้อยู่กับคนอื่นเขาแบบเต็มวัน
ไต้หวันก็เริ่มหนาวเจ้า
บางวันต้องมาซ้อมในละคร
อยากไปเที่ยว
Go to go to go
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มาทิ้งดิ
อ๋อ เพื่อนเพื่อนโฟกัสฟังเสียงน่ารักมากอยากเห็นหน้าจังเลยโอเคเดี๋ยวผมจะนับแนะนำทีละคน
เออบิงบองฮา อังกรัง
อันนี้คนนี้ชื่อ โจ้ เฮ้ยมึงมองกล้องหน่อยดิ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
นี่100 คนแล้วพอดีเลยอุ้ยเฮ้ยพอกล้องแพนไปหามึงปุ๊บ100 คนเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวเงินตัวทองนี่ว่ะ
สัตว์
นี่ไงมือสอง
มาเที่ยวเชียงใหม่โอ้ยอยากไปมากเลยครับ
นี่เหรอ
อันนี้แล้วเพื่อนนี่อีกคน
อุ้ย ไอ้
อันนี้ชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะเฮ้ย
ชื่อดีไซน์ครับผม
เนี่ย และนี่ก็คุณ
แล้วเรา
ชื่ออะไรนะแทนครับแทน ใช่ครับ สวัสดีหน่อย
ดีครับ
อันนี้ ปั้นนะครับผม พี่ปั้น
อะไรวะ
งงเลยไม่รู้มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าเพื่อน มีที่พักอาหารฟรีนะโอ้เรื่องอะไรครับเนี่ย เงินได้ไปใช้หมดหรือยังลูก
แรดฟอร์ดงง
ใช้ให้เป็นนะคะแม่จบยังไม่หมดเลยครับเหลือตั้งบักหลายเลย เพื่อนหล่อนี่ไงซะแล้ว
เฮ้ยแบกแจ้งเตือนเพื่อน
อยากเห็นคนที่หมวกหายครับหมวกหายมันไปไหนไม่รู้
ไอ้เจ๊เตือนแบบเนี้ย
ไอ้เคนมันไปไหน มีคนอยากเห็นคนที่หมวกหายอ่ะ
ไอ้เจโรทีเหรอ
ไอ้เคนอ่ะไอ้สเตนเคนอ่ะ
ไอ้ฟั
เฮ้ยอย่าบูลลี่เฮ้ย
นข้าวโพดนะ
เออ
ไอ้นี่
อะไร
ไม่ได้เรารับไม่ได้กับการบูลลี่ของเรา
เพื่อนปั้น
อ๋อ พี่เคนฟันทอง
รู้หรอเพื่อนไปนะโอ้ยผมแค่ไว้ผมยาวเฉยๆหรอก
กูไม่ได้บูลลี่กูชมว่ามันรวยไงมาทำฟันทอง แต่ฟันทองมันทำแบบไม่เสียตังค์อ่ะ
แม่กุ๊กไก่สวัสดีครับรอดอปีไหนครับลูกรอดอปี
ฟันข้าวโพดเลย
โอ้โหเรียงเป็นเม็ดหรอไม่ไอ้เหลือ
3ครับผม เพื่อนกี่คนก็มีอยู่ประมาณ5 6 7 คนนี่แหละครับส่วนไอ้คนที่หมวกหาย
เฮ้ยอย่าไปล้อเพื่อนดิ
คนที่หมวกหายยังไม่เห็นหน้าเลย เดี๋ยวคงมา
ไม่กระตือรือร้นในชีวิตอ่ะความเป็นนสทของเขามันไม่มี
น้องโฟกัสอยู่กับเพื่อนดูธรรมชาติดีนะสบายๆ
แล้วจะมาเรียนทำไม
ใช่ครับประมาณนั้นผมยาวไม่โดนว่าตอนนี้มีใบขออนุญาตครับผมจากทางค่ายเขาทำให้ก็เลยไม่โดนว่าอะไรครับผม
แต่ละลูกโคตรปัญญาอ่อนเลย ฮาแล้วเดี๋ยว
เพื่อนๆน่ารักครับใช่ครับผม
เขาไม่อยู่ตรงนั้นได้ไง จริงๆคนต้อง
กวนๆปั่นๆอย่างนี้แหละ
เนี่ยคนที่อยู่ตรงกลางควรจะเป็นฮาเล่นไม่ใช่ฮาเล่นไปอยู่ตรงนั้น
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยจะเป็นบูโน่ไง เดี๋ยวมัน
ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้
กูได้จัดชุดจัดเสื้อผ้าแต่ฮาร่า ยังไม่ได้จัดชุดจัดเสื้อผ้าเลย ขอบคุณครับ
สัก20เดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่
กูส่งมาให้กู
เรียนรอปีไหนจ้าปี3ครับ น่ารักจะโฟกัสและเพื่อนผ่อนลูกขอบคุณมากครับผม เงินใช้ดีๆนะตั้งใจเรียนโอเคครับผมขอบคุณมากครับว่าที่ร้อยตีตลาดโพนุ้ย แม่ลูกแม่เรียนรอปี5ผู้หญิงโดนว่าแต่เรื่องผมขนาดเรียน ที่เดียวกับโฟกัสเอ้าเหรอครับที่เดียวกันเลยเหรอครับ
แต่ให้ลูกผมอะไรเงี้ยกลับให้เล่นเลย
ปี5อยู่ตอนนี้ไหมครับเนี่ย คือผมมีใบขออนุญาตไงครับมันก็เลยแบบ
เนี่ยเราโดนเหนื่อยไหมครับโฟกัส
เขาอนุโลมได้ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยบ้าง
ถ้าสวัสดีครับ <laughs> พักทานข้าวทานเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โห
คุณแม่ชอบโฟกัสกับหลานอายุ5 ขวบชอบโฟกัสมากขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเราถามเสียงลิงเสียงอะไรเข้ามา
ถ้าเรียนปี5ว่าที่ร้อยตรี ใช่เลย
เดี๋ยวต้องมีถามมึงแหละ
ปูนปั้นหรือปั้นปูนปั้นปั้น
เสียงอะไรนะพี่ อยู่เงี้ย
ใช่ มาที่ร้อยตีโอ้โห เรียนต่อปี 5ไหมครับอาจจะเรียนครับ อาจจะเรียน กินข้าวแล้วบอกกินแล้วครับ เดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
บ๊ายบาย
พยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
โอ้โห เอ้ยขอดูก่อน มึงดูลูกนี้โคตรคลาสสิก ขิงวิ่งแก
ให้น่ารักแบบนี้เป็นนานๆขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ไม่ได้ปิดแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย